สวัสดีครับทุกคน เราทราบกันไหมเอ่ยว่า วัฒนธรรมการจัดการแบบไทย เกิดขึ้นมาจากไหน เกิดขึ้นมาได้ยังไง เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
จากข้อมูลพื้นฐานของประเทศไทย ด้วยความเป็นมาของชาติไทย ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน ในฐานะที่เราเป็นคนไทย ก่อนที่จะศึกษาวัฒนธรรมการจัดการของชาติต่างๆ เราต้องทำความเข้าใจลึกซึ้งในวัฒนธรรมของชาติไทยเราเสียก่อน เพื่อเข้าใจถึงวัฒนธรรมการจัดการแบบไทย เรามารู้จักวัฒนธรรมการจัดการแบบไทย สิบ ประการหลักๆกันก่อนครับ
วัฒนธรรมการจัดการที่เป็นระบบของไทยนั้นมีอยู่ดังนี้ครับ
หนึ่ง วัฒนธรรมการจัดการที่เป็นระบบครอบครัวหรือเครือญาติ สอง วัฒนธรรมการจัดการที่มีการใช้ระบบอุปถัมภ์ สาม วัฒนธรรมการจัดการที่เป็นระบบนับถือผู้อาวุโส สี่ วัฒนธรรมการจัดการที่เป็นระบบการเคารพผู้มีอำนาจ ห้า วัฒนธรรมการจัดการที่เป็นระบบการทำงานในกลุ่มพวกพ้อง หก วัฒนธรรมการจัดการที่เป็นระบบความสัมพันธ์ส่วนบุคคล เจ็ด วัฒนธรรมการจัดการที่ยังคงมีเรื่องวัฒนธรรมการรักษาใบหน้า แปด วัฒนธรรมการจัดการที่ให้ความสำคัญกับการรักษาสภาพแวดล้อม เก้า วัฒนธรรมการจัดการที่มีฐานของเหตุผลที่ค่อนข้างน้อย และสุดท้าย สิบ วัฒนธรรมการจัดการที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ในระดับที่น้อย
ทั้งนี้เรามาต่อเรื่องระบบการปกครองของไทยเลยครับ ด้วยระบบการปกครองของไทยจากเดิม ประเทศไทยเรามีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก จนกระทั่งรัชกาลที่เจ็ด ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองไปเป็นระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานั้น ประเทศไทยได้รับเอาศาสนาพุทธเข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติ โดยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย การปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในการกระทำตนให้เป็นคนดี จนชาวไทยส่วนใหญ่มีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับ ความเชื่อต่างๆส่วนบุคคล จนต้องมีประเพณีต่างๆอยู่เสมอในแต่ละรอบปี ด้วยระบบการศึกษาของไทยเรานั้น อาจพิจารณาการศึกษาในสมัยก่อน ยังไม่มีระบบโรงเรียนที่ชัดเจน เป็นการปลูกฝังศาสนา โดยการบวชเณรเพื่อเรียนรู้ จนกระทั่งต่อมา ประเทศไทยได้มีการพัฒนาการศึกษา เพื่อมาทำงานรับราชการ แต่ในช่วงกาลเวลาการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านพร้อมๆกัน การศึกษาไทยก็ยังไม่พัฒนาไปมาก ด้วยวัฒนธรรมที่ปลูกฝังในสังคมไทย ไปให้เห็นคุณค่าในใบประกาศ หรือใบปริญญามากกว่าความรู้ และความสามารถที่แท้จริง ทำให้ระบบการศึกษาของประเทศไทยมีแต่ปริมาตรแต่ขาดคุณภาพ เรามารู้จักภูมิประเทศของเรากันต่อเลย ในภูมิประเทศพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำหลายสายเป็นส่วนใหญ่ มีลักษณะภูเขาสูง จึงมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับการทำเกษตรและการประมง ภูมิอากาศเป็นแบบร้อนชื้น มีสามฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว จึงมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างสุขสบาย ในระบบเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของประเทศตั้งแต่ดั้งเดิมนั้น เป็นระบบเศรษฐกิจที่มีเพื่อยังชีพ ส่งผลให้ชาวนามีความเป็นอยู่ที่พอเพียง เรียบง่าย มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ แต่ต่อมาประเทศไทยได้มีการพัฒนา มีการค้ากับต่างชาติมากขึ้น จึงมีการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าและการส่งออก ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมมากมาย แต่ผลการเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดการคดโกง ความเอาเปรียบของผู้บริโภค ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องวัฒนธรรมการจัดการแบบไทย เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้บ๊ายบายครับผม